สำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาแนะนำเครื่องมืออีกตัวหนึ่งในการเรียน Python ค่ะ ไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ PyCharm ค่ะ P Y C H A R M แต่เราจะใช้เวอร์ชัน Edu นะคะ edu นะคะ Education PyCharm Edu P Y C H A R M E D U นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะที่ jetbrains dot com แล้วก็ PyCharm Edu ใน PyCharm Edu เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ใช้เรียนใช้สอน programming ของ Python นะคะ แล้วก็ทำไมถึงเป็น Edu ก็ชื่อบอกค่ะ Edu คือมาจาก Education ซึ่งจะมีคอร์สสอนแล้วก็ฟรีค่ะที่สำคัญฟรีนะคะ กดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ในกรณี Mac พอดีโน้ตดาวน์โหลดไว้แล้วสำหรับบางคนที่มี PyCharm อยู่แล้วค่ะ ให้กด install Edu Tools Plugin ทำไมถึงกดตัวนี้ ในส่วนนี้มันจะมีส่วนเสริมค่ะ ส่วนเสริมที่จะเป็นของการเรียนการสอน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง พอดีโน้ตดาวน์โหลดไว้แล้วนะคะ เราก็มาดูว่าพอเรากดดาวน์โหลดค่ะ สักครู่นะคะ ดาวน์โหลดมาแล้วพอหลังจากนั้นเรากำลังให้เขา install ช่วง install เนี่ย ก็ปล่อยเขารันไปนิดนึงนะคะ ใน PyCharm Edu เนี่ยมันมีฟังก์ชันค่ะที่เป็นฟรีคอร์สที่สามารถเรียนได้ คืออย่างบางคนอาจจะแบบ เอ๊ะ เรียนจากคอร์สเราแล้ว อยากจะลองจากที่อื่นไหม อยากลองของ JetBrains ไหม ยินดีนะคะ เปิดเข้าไปลองเล่นได้เลย รวมถึงในในของ PyCharm เนี่ยค่ะ เขาจะเน้นเป็นที่ text based programming ใน Turtle Editor ที่เราได้ลงไว้แล้วก็เรียนมา สองสาม อาทิตย์แล้วเนี่ย ในส่วนนั้นนะคะเขาจะเป็นใน block based programming แต่พอเป็น PyCharm PyCharm จะเป็น text นี่นะคะ สามารถ browse course ก็คือกดดูได้เลยว่ามีคอร์สอะไรบ้าง ที่เราสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ค่ะ Getting available courses นะคะ เดี๋ยวมันก็จะมา ตึง มาไหมเอ่ย นี่ค่ะ เขาก็จะมี JetBrains Academy Python Track มี Introduction ถ้าใครอยากจะลองดูหรือไม่เคยเริ่มมาก่อน หรือเรียนคอร์สเราแล้ว อาจจะยังแบบอยากรู้คอร์สอื่นเป็นไง เข้า Introduction to Python ได้ค่ะ หรือว่าค่อยๆเริ่มไปค่ะ มันก็จะมี Python หลายแบบนะคะ รวมถึงหลายโปรแกรม นอกจากนี้ค่ะ เราสามารถที่จะ create new project นี้น่าจะรู้ หรือที่สำคัญคือเราเปิดค่ะ ถ้าเราที่จำที่บอกได้ไหมคะว่าเดิมเนี่ยบอกให้เซฟอ่าเซฟในส่วนของ Turtle Editor ไว้ไหน ไว้ในตรงไหนก็ได้เป็นโฟลเดอร์ต่างหากเพื่อจะใส่เข้าไปถูกไหมคะ คราวนี้เราจะมาดูค่ะ ว่านี่คือจาก Turtle Editor เปิดใน PyCharm หน้าตาเป็นยังไง เปิดได้ด้วยและเห็นเป็น text ค่ะ แบบเดียวกันเลยเห็นไหมคะ นี่คือ PyCharm Edu ค่ะ ไว้ในอาทิตย์ถัดไปจะเริ่มได้ใช้หวังว่าสนุกแล้วก็ enjoy กับการเรียนรู้นะคะ สวัสดีค่ะ